อุทิตโคราชเสนมาลาคานาทิธรรมวิธินาชิตวาติเลกมปิโยจิตสาปราติงโคลัมปันทังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตาอิ พุทธเกนะสมาปยันโตอิโตปะเนกวิระเตมะตันเจหิตวานะเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมฆะสุขาลมิสาภาปะโตสัมโพธิโมนาปยานังนันทิวันทโนเอวังตวังเยทังธรรมจาริสุปตังอินังกายกัมมัง
ลำดับต่อไป
นับตั้งแต่เสด็จ ครองราชสิริราชสมบัติตราบจนปัจจุบันได้ฝ่ารองธุลีพระบาท ได้ทรงดำรงมั่นในทศพิธราชธรรม ทรงมุ่งมั่น ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อขจัดทุกข์ บำรุงสุขแก่ประสบนิกรเป็นเหตุให้ประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่ามีความร่มเย็นเป็นสุขภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสรรพสิ่งสองทุกสิ่งจงสำฤทธิ์ด้วยพระราชฤทัยปรารถนาเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้าเราประสบนิกรไทย
วิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังวันทิทังสุขโนสุโมโต สุเยทัง
จันโทปนะโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะ โสติภะยังสุขัง ภวตุสัพพมังคลัง
ขอเชิญรับประทานอาหารเช้านะครับผมด้าน นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่นะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านอวยพรเสร็จแล้วก็รับประทาน ไปสอบเลยนะครับผมนักศึกษาเพราะว่า เราต้องนึกอยู่ตลอดไม่ต้องงงนะครับที่โรงเรียนชุมชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ปี จนมา